สวัสดีครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์เจ้าของรถ MG คุณโอมจากอยุธยา นะครับอยากถามความรู้สึกว่า ตั้งแต่ ก่อนเลือกร้านชัยนาทซาวด์ จนถึงแบบมารับรถแล้วมีความรู้สึกอย่างไร ที่ผมเลือกสัมภาษณ์คุณโอมนะครับ เพราะว่า ผมชอบ สไตล์เขา ก็คือตอน มาวันแรกครับเขาขอมาฟังก่อน คือ ไม่ได้ตกลงว่าจะมามัดจำนะ บอกมาฟังเลย ถ้าชอบ จะมัดจำ ถ้าไม่ชอบก็จะไปฟังร้านอื่นอีกร้านหนึ่ง อะไรอย่างนี้ ผมรู้สึกว่า เออนี่แหละ คนเล่นเครื่องเสียงครับ มันต้องฟังเสียงจริง ไม่ใช่ไปดูว่าโอ้ได้อะไรบ้างชิ้นที่1 2 3 4 5มันต้องฟังเสียง ว่าเพราะจะก็ถูกใจไหมอะไรอย่างนี้ เขาก็มาฟังเพลงมากับเพื่อนเขาฟังกัน หลากหลายเพลง นะครับ ตอนนี้ก็ ผมอยากถามคุณโอมครับว่า ความรู้สึก แรกเลยที่มาวันแรกเลยครับว่าคิดยังไงถึงมาชัยนาทซาวด์ อะไรอย่างนี้
ที่มา chainatsound เพราะว่า <coughs> หนึ่งลองฟังจากใน YouTube เราก็รู้สึกว่ามันดีระดับหนึ่งแล้ว <coughs> แต่ว่าในใจคือเราก็มีหลายร้าน ผมก็เลยลองมาฟังอยากมาฟังจริงว่าในที่แบบของจริงครับรถจริงๆเลยฟังแล้วมันเป็นยังไง พอฟังเสร็จปุ๊บรู้สึก มันใช่ คือเสียงเนี่ย <coughs> มันชัดใส ครับ แล้วก็เบสเนี่ยคือมันนุ่มลึกมันไม่ได้ดังแบบตุ้มตุ้มตุ้มโวยวายคือมันดังแบบไพเราะ
เสมือนจริง
เสมือนจริงครับ <coughs> พอฟังเสร็จปุ๊บก็เลย ไม่ไปดูร้านอื่นแล้วตัดสินใจเลยคือนี่แหละเราเจอคนที่ใช่แล้ว
ผม ขอขัดจังหวะหน่อย ตอนฟังในคลิป ใน Facebook ใน YouTube กลับมาฟังรถจริง คือมีหลายคนหลายร้านบอกว่าเฮ้ยร้าน chainatsound เนี่ยมันเพราะเกินจริงในคลิปอะ มาฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ
เพราะจริงๆครับเพราะกว่าในคลิป
ฟังรถจริงเพราะกว่าในคลิป
ใช่เพราะว่าในคลิปนี่ เพราะอยู่แต่ว่ายังไม่100%ประมาณสัก80
อ่าฮะ
<coughs> แต่พอมาฟังที่รถจริงๆปุ๊บมันได้รายละเอียดเสียงที่มากกว่า ครับผมยิ่ง
ลบข้อครหาที่ชัยนาทซาวด์เนี่ยไปปรุงแต่งในคลิป
ครับผม
ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ครับอันนี้ดังคือดังจริงๆครับ
รถจริง มีเสียงดีกว่าในคลิปอีก
อยากจะแนะนำถ้าใครอยากรู้ว่าดังไงคือให้มาฟังของจริงดีกว่า
อ่าฮะ
ครับผม
อันนั้นคือฟัง XL นอกรถ
ใช่ครับ
อ่ะ ข้อที่สองที่คุณโอม คุยไว้ได้บอกว่า อยากรู้ว่าเวทีเสียงมันเป็นยังไง ตอนนี้เรามา นั่งฟังกันในรถแล้ว
ครับผม
คุณโอมรู้สึกได้ไงครับตั้งแต่เปิดเพลงเลยนักร้อง
คือ ตอนแรกอะยังไม่รู้ยังฟังไม่เป็นว่าเวทีเสียงมันเป็นยังไง พอเริ่มเปลี่ยนเมมไปทีละเมมละเมมแล้วปุ๊บรู้สึกว่าคือตอนแรกอะเหมือนเสียงมันจะกระจายกระจายก่อน
นักร้องเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไปหมดเลย
ครับผม พอปรับเป็นเมมที่ว่าฟังในรถ
มีเวทีเสียง
ครับผมรู้สึกว่านัก เหมือนนักร้องก็อยู่ประมาณช่วงเนี้ยอยู่ประมาณช่วงคอนโซ
นักร้องอยู่ตรงกลางๆนี่เลย
ลรถ ใช่ครับ
เหมือนลึกไปเหมือนทีแรกเอ้ยเหมือนมันทะลุกระจกไปหรือเปล่า
ใช่เหมือน
ที่พูดทีแรกนะ
เหมือนนักร้องมายืนร้องประมาณตรงเนี้ย
ฝากระโปรงเลย
ครับผม
แต่นักดนตรีก็ ชิงฉาบบางเสียงก็อยู่ซ้ายสุดอยู่ขวาสุด
บางครั้งก็เหมือนว่าชิงคนเนี้ยตีอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนคลองบางครั้งก็มาตีฝั่งขวาเหมือนจะแยกออกแต่ว่านักร้องอาจจะอยู่ข้างกลาง
อ๋อคือฟังแบบรู้สึกว่าขับรถเพลินแน่
นักร้อง ครับผม
อันนี้เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน
ไม่ครับคือถามเพื่อนหลายคนที่ติดเครื่องเสียงแล้วว่ามีใครรู้จัก คำว่าเวทีเสียงไหมเวทีเสียงเป็นยังไงแล้วร้านไหนมีไหมคือไม่มี
ไม่มี
ครับผมก็เลยลองหาข้อมูลดูว่าร้านไหนที่ว่าเป็นเวทีเสียงแล้วก็ DSP ถาม DSP หลายคนก็ยังไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอีก
ครับผมก็เลยลองมาฟังที่นี่ลองมาฟังดูว่าไอ้คำว่าเวทีเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะในชีวิตก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
วันนี้ได้ยินแล้ว
ครับผมก็ได้ยินแล้วก็คือโอ้ใช่เลยนี่แหละสิ่งที่ตามหามาอยู่
เมื่อก่อนทุกคัน ได้ข่าวว่าติดเครื่องเสียงมา3คันคันนี้แล้ว
ครับผม
ทุกคันก็ใช้ PM หมุนหมุนหมด
ใช่สองคันที่ผ่านมาคือใช้ PM ปกติก็คือปรับกับปรับเบสกับเบสไปเลยแหลมก็แหลมไปเลยกลางก็กลางไปเลย
ครับ มาคันนี้แต่จะใช้ DSP
ครับ
ใช้ DSP Audio System เพื่อปรับ ฟัง SQ Plus ก็ได้ฟังในรถมีเวทีเสียงมันด้วยอ่ะเดี๋ยวได้อธิบายฟัง SQ Plus ก็คือ ฟังเพราะในรถ มีเวทีเสียง
ครับ
เปิดเพลงมันได้นั่นคือ SQ Plus
ครับ
หลายคนก็ยังไม่รู้จัก
ใช่ครับ
มันต้องมี DSP ก่อนถึงจะทำได้
อืม
นะพอฟังนอกรถเขาเรียก SQL ที่ฟังเพราะสนุกมันนอกรถ อะไรอย่างนี้ ต่อมา DSP เนี่ย วันนี้มาฟังเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยไปยังไงมันก็มันกว่า ผมจะบอกว่าถ้าจูนลงตัวแล้วนะครับตอนที่เปิดฟังนอกรถอะ
ครับผม
DSP อะโหยังมัน ผมจะให้ฝากถึงเพื่อนเพื่อนเล่นเครื่องเสียงที่ รู้จักกันหรืออะไรก็ได้ว่า DSP มันมันกว่าปีไหมคือรู้สึก มันเพราะกว่าไหมมันละเอียดกว่าไหมที่ฟังวันนี้ครับ
อ๋อความละเอียดนี่คือ <coughs> หนึ่งคือแยกได้แล้วก็ นักร้องอยู่ข้างกลาง
ครับ
ครับแล้วไอ้มันนอกรถอ่ะก็ทำได้เหมือนกัน
ทำได้เหมือนกัน
ครับผมก็ปรับจูนจับจูนได้เหมือนกันแล้วก็ตัวเนี้ยก็คือสามารถที่จะเพิ่มเบส
ครับ
ลดเบสได้ในกรณีเราชอบมากหรือชอบน้อย
ได้ด้วย
ครับก็ปรับได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้น
แล้วก็มันสะดวกสบายดีนะผมว่ามัน
รถดูเรียบร้อย
ครับคือ
ดูหรูหราไฮโซอ่ะดูเป็นทันสมัย
ไอ้สองคันที่ผ่านมาผมมีปัญหาเรื่องขับรถกลางคืนแล้วไฟมันแยงตาอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ใช่แต่เงี้ยคือมันเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยมัน
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อซ่อนไว้ในนี้เลย
ใช่ก็ซ่อนไว้ในนี้เลย ครับมันใช่
ปรับก็ปรับสะดวก
ครับสะดวก
นี่ครับนี่ครับ
ครับดูรถไม่เกะกะดีแบบมันดูเรียบๆคลีนๆชอบแบบนี้มากกว่า
อ๋อ นี่ครับ ข้อดีของ DSP
ครับผมคันที่สามแล้วคือต้องเอาให้จบแล้ว
<laughs>
<coughs> รอบนี้
ก็สรุปได้ว่าเรียกว่า DSP ในยุคปัจจุบันอนาคตมันมาแทนปีแน่นอน นะครับแต่ให้เลือก2อย่างหนึ่ง DSP คุณภาพสูง นะครับแล้วก็เลือก DSP ที่มันเหมาะกับสไตล์การฟังเพราะ DSP บางตัวมันก็ไม่มันนะครับมันจะเพาะอย่างเดียวเลย
อ๋อ
แต่ DSP ยี่ห้อนี้มันได้เพาะด้วยได้มันด้วย เดี๋ยวเรามาฟังเพลงจริงกันดีกว่า นะครับ
ครับผม
เอาเพลงไหนดีเอาเพลงนี้เนาะ
บาดแผล คราวนี้รู้ดีว่าหนักแผล มันใหญ่นักต้องรักษานาน เขายิงจนสมล้อมสุนเขาสาดเสียพลุนเลือดสาด ก็คงไม่นานแผล มันก็หาย แต่แผล เป็นนาน สิมัน ผนึก ฝังลอยอยู่ลึกให้นึกจนตาย รักกันไม่ทันถึง2 ปี รอยร้าวก็มีง่ายง่าย ไม่เคยเสียดายตามใจ เถิดน้อง
ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากสัก3เรื่อง เรื่องแรกก็คือ ไฟนี่สามารถมีสวิตช์ ปิดเปิดได้นะครับ มีบางคนบอกว่าเฮ้ยขับไปจะแยงตาไหม เราอยากสวยๆแล้วก็เปิดขับรถแล้วก็ปิดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ อย่างที่สอง ถ้ามีเพื่อนๆที่อยุธยาอยากฟัง คุณโอมอยู่แถวๆไหนครับ
ผมอยู่แถวสภ.อุทัยครับ <coughs> หรือว่า นิคมโรจนะ1
อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตฝากเบอร์โทรไว้ใน คลิป เผื่อเพื่อนๆที่ชอบเครื่องเสียงอยากลองฟังด้วยเวทีเสียงเป็นยังไง นะฟังของจริงเลย
ครับผมได้ครับ
นะคุณโอมแบบเป็นคนแบบ แฟร์ๆคืออยากให้ คนรักเครื่องเสียงได้ของดีได้เสียงดี
อยากให้ทุกคนลองฟังดูว่ามันเป็นยังไง
แบบ ก็เหมือนเราเปลี่ยนใช้โทรศัพท์โนเกียกดปุ่มไปใช้สมาร์ทโฟนน่ะ
ครับ
ใช่ไหมเราก็ต้องเฮ้ยของใหม่มันต้องดีกว่าแต่เราต้องลอง
ใช่มันต้องลองก่อน
อย่างที่สามอันนี้สามนะครับ ผมอยากฝากคนรักเครื่องเสียงว่า คุณติดเครื่องเสียงที่ไหนมาแล้ว นะครับอยากจะมาเพิ่ม DSP กับที่ร้านผม ได้ครับ เพิ่ม DSP อย่างเดียวเลยทุกอย่างเหมือนเดิมเลย รับรองว่าเสียงดีกว่าเดิม3เท่า หรือติดมาทุกอย่างแล้วแต่มาจ้างผมจูนก็ได้ครับผมยินดี รับจูนรับปรับปรุงแก้ไข ด้วยความเต็มใจ คือบางคนเขากลัวว่าติดที่อื่นมาแล้ว มาปุ๊บเราจะไม่ทำให้ ยินดีทำให้ด้วยความเต็มใจเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณคุณโอม นะครับขอบคุณ แล้วก็สวัสดี สมาชิก ท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ